นี่ว่าโดนแค่เจ็บ
อืม โอ้เสียง
นี่จะกลับไปกินเตียง
โอ้จ้ะ ทีนี้ก็เหี่ยวหัวกลับเลยทีนี้
เดินแล้วแค่จะกลับไปกินเตียง
เอาเรียนเดินยาวใช่ไหมนึกว่าเดินเลี้ยวหัวกลับ
ไปห้องน้ำไปหนึ่ง
โอเค
ไปถึงแล้ว นี่อะไรเนี่ยเธอ
เออ
ไม่นอก
ก็เดี๋ยวก็ไปนู่นแล้วนะ
ไม่จับก็เป็นแบบนี้ แต่มันไม่ติดแบบจะเข้าน้ำนะ
เออฮะ โอเค ทุกคนสวยมาก ทุกคนสวยมาก เดินมาออกกำลังกายทุกคนเดินมาถึงบ่อน้ำร้อนจากสนามกีฬา ก็ไม่ไกลนะ เพราะมันมีทางเดินเชื่อมโยงกันมาหมดเลยทุกคน นี่เลยบรรยากาศยามเย็นบ่อน้ำร้อนนะคะ รักษาวารินจ้า บรรยากาศดีมากๆ โอ้เหงื่อแตกเลยทุกคน โอเคนะคะทุกคนสำหรับ EP นี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ็มด้วยนะคะ มาเที่ยวระนองกันนะคะทุกคนนี่ระนองยังมีอะไรอีกเยอะให้ทุกคนได้ค้นหานะคะ นี่บรรยากาศเนาะเอ็มเดินไม่ไหวแล้วทุกคนต้องมาเดินออกกำลังกายแล้วอะ จะสลับกับฟิตเนสเนาะทุกคนเนาะ จะสลับกับฟิตเนส ไม่ไหวแล้ว โอเคนะคะสำหรับคนไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะคะ ทำช่องก็ให้ช่องเฮงๆปังๆกันนะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า โอ้ เปิดไฟแล้ว